นี่ครับ มาจะไปชมทุ่งลาเวนเดอร์ ก็เจอชาวบ้านเขาขายพวกน้ำผึ้งนะฮะกลิ่นลาเวนเดอร์เอ่ยกลิ่นดอกไม้ต่างๆฮะเขาทำเป็นนี้
โอเคโอเค
แล้วก็มีน้ำอะไรต่างๆ คั้น มีพวกกระเทียมเอ่ยมันเอ่ยเยอะแยะไปหมดเลย นี่เขามีให้ชิมด้วย มีมีมีทั้งลาเวนเดอร์ในป่ากับ
แต่มีราคาไหมคะ
เอ่อมีประมาณสิบกว่า
กระแปะ
เฮ้ย ไม่เป็นไรเขา
ไม่เดี๋ยวใหม่จะได้เอา
ทำไม
อร่อยมากเลย
มีกลิ่นลาเวนเดอร์
ขอให้ชิมไล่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 ไป
ครับวิว
อ๋ออยู่นู่นดีกว่า
เร็วเร็วเร็วรีบถ่าย สวยมาก
เขาเล่นไม่ได้นะ
มึงจะใส่ต้นไม้ทำไมมึงเดินมาดิ
มึงเดินมาตรงนี้จะได้เห็นบ้านตรงนี้ด้วย
ไม้ทำไมวะ อ๋อยังเดินพอยัง
งงดิ ถ่ายหน่อย
เอาหน่าใจเย็นสิครับเดี๋ยวกูหามุมก่อนนะแดดส่องกำลังสวยตอนนี้ แต่ผม
ถ่ายเลย
ผมมึงอ่ะดีตาย
เออมึงอย่ามาพูดเล่น
แม่งคุยเพลินเดี๋ยวไม่ถึงลาเวนเดอร์
ๆตลอดสองทางสวยดี นี่นี่นี่ใช่หมู่บ้านนี้แหละอาหัว ใช่ไม่ทันละ นี่ครับความสวยของตลอดเส้นทางเราไม่มีเวลาจอดพักจอดจอดจอดถ่ายรูปนะเสียดายมากเลยเพราะเรากลัวจะไปไม่ทัน ดูกลัวจะดึก สวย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 มากสวยมากที่ที่เราจะไปนะครับ
ตั้งกล้องเลย
แต่ดูท่าทางวิวมันน่าจะสวย ก็เลยถ่ายไว้ก่อนเดี๋ยวไปถึงที่นู่นเกิดไม่สวยเหมือนอย่างนี้แต่ เราก็เลยถ่ายไว้ก่อนเป็นที่ระทึกระทึกระทึก ระทึกระทึกระทึก
เข้าไปลึก
อย่าลึกมากเดี๋ยวจะรีบไปบอกกลัวมันจะปิด
เฮ้ยมันน่าจะข้ามได้ไม่ได้เหรอข้ามไปเลยหญ้ามันสูงไปถึงข้างในเหรอไม่ก็ไปอยู่ข้างในไหมเอาเดินไหวป่ะ มึงแหวกอย่างเงี้ยแหวกได้ป่ะ
มันบาดขา
บาดเหรอเนี่ยนะตรงนี้เข้าไปได้แล้ว
นี่ครับ ยืนอยู่กลางทุ่ง ลาเวนเดอร์
อ่าหันมาเลยก็ได้มีเฮียด้วยอ่ะอ่ะหัน สีมันไม่จัดเท่าไหร่ด้วย
ๆเดี๋ยวเดี๋ยวเอามุกอีกทีขวางอีกที
เก็บมันได้เหรอวะ
ผึ้งเยอะมากนะครับ
เอาเอานี้ไปก่อนแล้ว
ผึ้งเยอะมาก ตัวใหญ่ด้วย
โอเคเจ๊
มีจะยก
ไอ้ไอ้เจ๊รีบถอยไปนิดหนึ่งเพราะหน้าเจ๊จะดำ
อ๋อบางแสงเนี้ย
ใช่หนึ่งสอง
ตูดเหม็นไหม ไม่ใช่กู กูหนัก หนัก
ปรากฏมาเดินมาแล้วไม่เห็นมีอะไร ทุ่งวาเดน ไม่เห็นมีอะไรเลย
มันเขียนว่าห้ามถ่ายบุคคลใช่ไหม เอาเสร็จเข้าลูกพ่อดู เออกางแขนกางขากางเลย